ทำไมครับ
ผมว่านะ
ทำไมครับพี่นัท
เขาน่าจะเตรียมรถพยาบาลไว้ให้ด้วยนะ <laughs> เหนื่อยจริงๆเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าสนุกดีนะ
เป็นยังไงล่ะ แล้วก็ชอบมาบ่นว่าทำไมเต้นไปแล้วก็ชอบเหนื่อยไปเนี่ยร้องไปเสียงก็ตกแล้วก็มาว่ารอเป็นไงเจอเพลงเดียวพูดไม่ออกเลย
เหนื่อยเข้าใจแล้วมันเหนื่อยอย่างนี้นี่เองนะ โอเคหูเมื่อกี้แบบมันมากเลยอ่ะมันมากเลยมองไปทางไหนก็แบบโดดเต้นกันใหญ่เลย
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนครับตะกี้นี้ผมยืนฟังพี่นัทพี่ต้นเนี่ยเขาคุยกันอยู่ข้างหน้า
ครับ
พี่นัทพี่ต้นเนี่ยเขาบอกว่าคุณชมพี่ต้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเต้นไม่ค่อยเก่งแต่ได้ข่าวอาทิตย์ที่แล้วพี่สวอนเนี่ยไม่อั้นเนี่ยยังไงเนี่ย
เอ้า
คืออันนี้ผมไม่ได้ไปดูนะ ผมไม่ได้ไปดูแต่ว่า
ผมไม่รู้เรื่องเลย
ผมไม่ได้ไปดูแต่ว่าคือเรื่องนี้แบบว่ามันลือกระชอนหูผมมากก็เลยจะพูดว่าพี่ต้นเนี่ยเขาเต้นได้ใช่ไหมครับ
ไม่เดี๋ยวคือไปเรียนเต้นมาไปเจอพี่ต้นด้วยคือคอนเสิร์ตเนี้ยคือพี่ต้นเขาฝึกซ้อมมาอย่างดีนะครับพี่ต้นเขาก็เดินมาอย่างนี้เลยนะเดินมา
อ๋อ
ต้นอ่ะเต้นไม่ค่อยเก่งหรอก
ไม่
ต้นอ่ะ
คือ
แบบนั้นแบบเฮ้ย
เราจะบอกว่าอย่างนี้คือถ้าพี่ต้นเนี่ยเต้นไปแล้วเนี่ยจะไม่เท่าไหร่แต่พี่ต้นเนี่ยยังไม่ได้เต้นเลยไง
อ๋อ
สวยพี่ต้นเลยคนนี้
คือเราพยายามที่จะ
อะไรครับ
โฆษณาเยอะๆ <laughs> โอเคเอาเป็นว่า
อย่าพูดไปก่อนเดี๋ยวหลุดเยอะ
ไม่พี่ คือ step เมื่อกี้ที่นัททำเนี่ย คิดเองหมดเลยไม่ใช่ของพี่เขานะ <laughs> ของพี่เขาอีกอันหนึ่งเจ๋งกว่านี้
เอาล่ะ แต่ว่าตอนนี้นะครับมีพี่ชายผมมีคนหนึ่งเนี่ยกำลังรออยู่หลังเวที
ครับผม ไป
เอาล่ะ
ฟังกับเขาเลยไหมครับ
ครับไปสนุกกับพี่นัทกันเลยครับ